เมื่อน้อมจิต BeysDex ไปตะลุยงาน G1 ครั้งแรกเปิดประเดิมมาที่คู่ต่อสู้คนแรกนะครับ
ก็
พี่ผู้หญิงฝั่งทางซ้ายมือ ลูกแรกน้อมจิตเล่นเป็นฟินิกวิงนะครับ ตีชาร์กสเกลทีเดียวออก over finish ไปเลย กรรมการก็มาเช็คภาพช้านะครับ ไม่มีการ air hit เกิดขึ้น น้อมจิตได้แต้มไปก่อน 2 แต้ม ก่อนชูตลูกที่ 2 ก็มีการเติมครับดมยาดมกันก่อนแล้วก็มาชูตลูกที่2 ลูกที่
กัน
2 น้อมจิตเล่นเป็นเปกาซัสบาสใส่เฮกซ่าไปปะทะกับวิสาดล็อตนะครับควงกันอยู่กลางสนามนะครับควงกันไปกันมายังไม่ตีกันสักทีมาดูจังหวะนี้นะครับเริ่มประชิดตัวตีกันแล้วตีกันไปกันมาจังหวะนี้อภิเสือแดงบังเฉยเลยนะครับเดี๋ยวดูจังหวะนี้นะครับตีกันไปกันมาอยู่กลางสนามตีกันไปกันมาเอาเด็กเดินตัดหน้ากล้องอีก
ตี
สถานการณ์ดูเหมือนเปกาซัสบาสจะเสียเปรียบแต่จังหวะนี้นะครับดีดไปปุ้งนะวิสาดล็อตลัดเช่นหลุดน้อมจิตชนะไปเลย ก็มาถึงแมตช์ที่2นะครับเติมครับดมยาดมก่อนสักทีหนึ่งก่อนจะไปชูตจังหวะนี้กรรมการเสยผมไปหนึ่งทีครับกรรมการก็พร้อมนะครับจดจดจ้องจ้องเล็งไปที่สนามนะครับนับ
กัน ที
three two one go shoot ลูกแรกน้อมจิตเล่นเป็นฟินิกวิงฝ่ายตรงข้ามเล่นเป็นชาร์สเกลตีทีเดียวออก3แต้มไปเลยน้อมจิตขึ้นนำไปก่อน 3-0ตีทีเดียวปิดเกมได้เลยนี่ครับระหว่างรอกรรมการหยิบเบลูกที่2ครับมีเติมดมยาดมอีกแล้วลูกที่2ฝ่ายตรงข้ามเล่นเป็นฟินิกวิงนะครับน้อมจิตเล่นเป็นเปกาซัสบาสนี่นะครับเล็งกันดีๆนะครับกรรมการเล็งสนามนะครับนับ
แล้วนี่ครับ เรียกได้ว่า ลูก
three two one go shoot กันลงไปนะครับชูตสวยๆทั้งคู่เปกาซัสบาสได้ขึ้นไปชาร์จบนไลน์นะครับ drop ลงมาไม่โดนนะฟินิกวิงก็พยายามไล่ตีนะครับตีไม่โดนเลย จังหวะไล่ตีไม่โดนแบบนี้ก็เสีย stamina ไปเยอะนะครับในฟินิกวิงตีแล้วไม่โดนอีกแล้วนะครับควงไปควงมาตีโดนนะเปกาซัสบาสไม่เป็นไรเลยสุดท้ายฟินิกวิงล้มลงไปน้อมจิตชนะแมตช์นี้ไปเลย เข้ามาถึงรอบ 3 ต้องมาเจอตัวตึงนะครับอย่างพี่เกียงสอปาวานก็ถือเป็นเกียรติมากๆนะครับที่ได้เล่นกับทีมสอปาวานแรกน้อมจิตเล่นเป็นฟินิกวิงพี่เกียงเล่นเป็นชาร์คสเกลก็ชูตกันลงไปนะครับลูกนี้น้อมจิตชูตสวยนะครับเอียงๆนะครับเอียงรับการโจมตีของชาร์คสเกลนะครับฟินิกวิงนะครับมีชาร์จท้ายเกมนี่ตีไปตีมานะครับตีกันไปกันมาอยู่กลางสนามด้วยความที่ฟินิกวิงครับตีแรงจริงๆนะครับเนี่ยชาร์คสเกลเริ่มหัวตกสุดท้ายก็ทนพิษการโจมตีไม่ไหวชาร์คสเกลล้มลงไปก่อนน้อมจิตนำไปก่อน1-0ก่อนชูตก็มีการซุดให้เต็มปอดแล้วก็มาชูตกันลูกที่ 2น้อมจิตเล่นเป็นเพกาซัสบาสนะครับพี่เกียงเล่นเป็นวิสาดล็อตจังหวะนี้ก็ชูตกันลงไปสวยๆทั้งคู่นะครับวิสาดล็อตก็ขึ้นไปชาร์จอยู่บนไลน์ตกลงมาตีไม่โดนนะครับฝ่ายเพกาซัสบาสก็รอตั้งรับอยู่กลางสนามนะครับวิ่งควงกันไปกันมาอีกแล้วนี่นะครับเนื่องจากเป็นบิดเฮกซ่าทั้งคู่นะครับโดนดีดทีขึ้นลายทีก็หูวิ่งเร็วมากเลยนะครับแต่ดูเหมือนเพกาซัสบาส
ลูก ลูก
stamina จะหมดนะครับแบบนี้วิสาดล็อตบอกหวานเจี๊ยบแล้วก็เป็นเพกาซัสบาสนะครับที่ทำท่าจะหมดแรงแล้วล้มลงไปนะครับพี่เกียงตามมาเป็น1-1คะแนนเสมอกันที่1-1นะครับเบลูกที่3น้อมจิตเล่นเป็นชาร์คสเกลนะครับพี่เกียงเล่นเป็นเพกาซัสบาสลูกนี้ชูดกันลงไปแบบสวยๆเพกาซัสบาสก็วิ่งอย่างบ้าคลั่งนะครับเรียกได้ว่าชาร์คสเกลนี่ตั้งรับไม่ทันเลยทีเดียวสุดท้ายโดนตีออก extreme finish ไปน้อมจิตตกรอบไปเลย เรียกได้ว่ามันสุดๆจริงๆ